สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ FC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมก็พบกันเช่นเคยครับผมประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับผมครับวันนี้ก็มีแนวทางนะครับผมครับข้อมูลนะครับหลายสำนักครับมาฝากนะครับวันนี้ก็เป็นเลขเด็ดกระต่ายทองนะครับงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวตรงก็คือเข้า29ตรงๆนะครับผมและตามมาด้วยนะครับเลขเด็ดซุปเปอร์แมนนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยนะครับผมเลขเด็ดแจ็คพอตแตกนะครับก็มีชุดของอาจารย์วรเมธและก็ชุดของอาจารย์วิษณุนะครับผมและตามมาด้วยนะครับผมเลขเด็ดนะครับเซียนเก่งนะครับผมก็พยายามนะครับตั้งใจคัดสรรหวยรัฐบาลนะครับที่เข้าเป้าและแม่นยำที่สุดนะครับมาให้คอหวยรัฐบาลและก็แฟนๆช่องของแดง ชาแนล นะครับผมของเราได้เลือกชมกันนะครับการันตีด้วยสถิติที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผม ครับก่อนที่ไปติดตามนะครับผมก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ครับผมก็มาชมแนวทางและข้อมูลของเลขกระต่ายทองนะครับผมงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวตรงนะครับผมครับงวดนี้ก็มาลุ้นมาชมกันนะครับว่าจะเข้าต่อเนื่องไหมครับผมครับวันนี้งวดนี้นะครับผมให้เด่นนะครับผม ให้เด่นที่1นะครับผมกับ5นะครับผม ครับผมก็มีชุด3ตัวนะครับผมนำมาฝากนะครับผมชุด3ตัวก็319นะครับ391นะครับผม193นะครับผม139นะครับ931นะครับผม913ครับนี่คือชุด3ตัวนะครับผมสำหรับท่านที่ชอบชุด3ตัวนะครับผมก็นำมาฝากนะครับพิจารณาดูนะครับผมครับคราวนี้มาดูชุด2ตัวนะครับผมเน้นที่1กับ5นะครับผม ถ้าเน้น1นะครับก็มี16นะครับ1661นะครับผมตามมาด้วย1991นะครับผมครับถ้าเน้นที่5นะครับผมก็มี45 54นะครับผม85 58นะครับผมก็2ตัวนะครับเน้นๆนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางนะครับข้อมูลของเลขเด็ดกระต่ายทองนะครับก็ผลงานดีนะครับผมครับก็ดูแล้วเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับผมก็จะมีนะครับผม 1661นะครับผมชนกับเจาะใจลุงหวังและก็ของอาจารย์ช้างนะครับผมสำหรับ 1991นะครับก็ชนกับหวยลูกบอลแล้วก็หวยสั่งลุยนะครับผมสำหรับ 4554เนี่ยก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลและก็ของผักหวานนะครับผมครับสำหรับ 8558 นี้ก็ชนหลายสำนักนะครับผมก็น่าพิจารณานะครับผมก็ชนะอ้วนนะครับผมแล้วก็ผักหวานแล้วก็อาม่าให้ลาบนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของ เลขเด็ดกระต่ายทองนำมาฝากให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับผมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมครับผมก็ฝากนะครับผมกดติดตามนะครับผมกดไลค์นะครับกดกระดิ่งนะครับติ้งติ้งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องแดง ชาแนลนะครับผมครับถ้าชมเสร็จแล้วดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับผมก็มาตามต่อนะครับผมแนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดซุปเปอร์แมนนะครับผมครับงวดนี้ให้เด่นนะครับผม ให้เด่น นะครับ ที่ 6 กับ 9 นะครับผมเด่น 6 กับ 9 นะครับผมครับ ก็จะมีชุด 3 ตัวนะครับผมให้พิจารณานะครับชุด 3 ตัวก็ 0 6 7 นะครับผมและก็หมุนนะครับ 0 7 6 นะครับแล้วก็ 6 7 0 นะครับผมแล้วก็ 6 0 7 นะครับตามมาด้วย 706 นะครับแล้วก็ 760 นะครับผมครับนี่ก็คือชุด 3 ตัวนะครับผมครับคราวนี้มาดูชุด 2 ตัวนะครับผมให้มาเน้นๆเลยนะครับผม ก็มีนะครับ 6 3 3 6 นะครับผมตามมาด้วย 6 7 7 6 นะครับผมตามมาด้วย 9 3 3 9 แล้วก็ 9 5 5 9 นะครับผมนี่ก็คือชุด 2 ตัวนะครับของแนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดซุปเปอร์แมนนะครับผมไม่รู้งวดนี้จะแม่นหรือเปล่าก็ลองมาลุ้นดูกันนะครับผมครับผมก็ดูแล้วเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับผม6336 นี้นะครับก็ชนกับของเลขกำลังวันของทวีโชคนะครับผมครับแล้วก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลนะครับผม6776นะครับผมก็ชนกับเลขกำลังวันของทวีโชคและก็ของน้าอ้วนนะครับผมสำหรับ9339นี้นะครับผมก็ชนกับเลขเงินล้านและก็คนชี้โชคนะครับผมสำหรับ5995นี้ก็ชนกับของอาจารย์หนูนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดซุปเปอร์แมนนะครับผมก็มาลุ้นดูกันว่านี้จะแม่นหรือเปล่านะครับผมครับก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับผม ครับมาตามต่อที่แนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดแจ็คพอตแตกนะครับผมก็มีเด่นนะครับให้เด่นนะครับ ให้เด่นที่5นะครับผม ครับ แล้วชุด2ตัวนะครับผมก็มีนะครับ5 2 2 5นะครับผม5 3 3 5นะครับผม5 8 8 5นะครับ5 9 9 5นะครับผมนี่ก็คือชุด2ตัวนะครับผมของเลขเด็ดและข้อมูลของแจ็คพอตแตกนะครับผมครับดูแล้วเลขที่ชนกับสำนักอื่นก็มีนะครับ5225นี่ชนกับของแม่น้ำหนึ่งนะครับผมแล้วก็5335นี้ชนกับบ้านไผ่เมืองพลและก็ ขวัญใจ รวยไวนะครับผม สำหรับ5885นะครับผมก็ชนกับของน้าอ้วนและก็ของอาม่าให้ลาบนะครับผม5995ก็ชนกับของอาจารย์หนูนะครับผมนี่ก็คือแนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดแจ็คพอตแตกนะครับผมครับมาดูชุดของอาจารย์วรเมธนะครับผมที่ให้มานะครับก็เด่น ให้6นะครับผม ครับ เด่น6นี้ก็มีนะครับ6 3 3 6นะครับแล้วก็6 4 4 6นะครับผมนี่ก็เน้นเลข6นะครับผมดูแล้วนะครับผมก็6 3 3 6 6 4 4 6นี่นะครับ ก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมของแนวทางและก็ของชุดของอาจารย์วรเมธนะครับผมเหมือนกับของบ้านไผ่เมืองพลเลยนะครับก็นำให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับตามมาด้วยชุดของอาจารย์วิษณุนะครับผมก็ให้เด่นนะครับ ให้เด่นที่2นะครับผม ครับ เลขเด่นนะครับก็มี28นะครับผม82นะครับและตามมาด้วย29นะครับ92นะครับผมครับดูแล้วที่ชนกับสำนักอื่นนะครับก็มี28 82นี่ชนกับของคนชี้โชคนะครับผมแล้วก็แม่นมากขั้นเทพนะครับผมสำหรับ2992นี่ก็ชนกับของใบชาเขียวนะครับผมครับก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับพิจารณาแล้วถ้าชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผม ครับผมก็มาตามต่อนะครับผมแนวทางข้อมูลของเลขเด็ดเซียนเก่งนะครับผมก็วันงวดนี้ให้เด่นนะครับ ให้เด่นนะครับ4 9 2 6นะครับผมครับก็ให้เด่น4 9 2 6นะครับผมก็มีแนวทางเลข2ตัวถ้าเด่นที่4นะครับผมก็มีนะครับ4 3 3 4นะครับผม4 6 6 4นะครับผม ครับถ้าเด่นที่9นะครับผมก็มี9 3 3 9นะครับตามมาด้วย9 6 6 9นะครับผมครับถ้าเด่นที่2นะครับผมก็มีนะครับ2 5 52นะครับตามมาด้วย29 92นะครับผมครับถ้าเด่นที่6นะครับผมก็มี65 56นะครับแล้วก็มีนะครับ69 96นะครับผมครับผมนี่ก็คือแนวทางและข้อมูลของเลขเด็ดเซียนเก่งนะครับผมครับก็พิจารณาแล้วนะครับเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับผมก็มีนะครับ4334นี้ชนกับเลขแม่นล่างนะครับผมสำหรับ6446นี้ชนกับของมั่นไผ่มงคลและก็เจาะใจลุงหวังนะครับผมครับสำหรับ9339นี้ก็ชนกับของคนชี้โชคนะครับผมครับสำหรับ9669นี้งวดนี้นะครับผมก็ชนหลายสำนักนะครับผมก็น่าพิจารณานะครับผมก็ชนกับของเจาะใจลุงหวังนะครับผมแล้วก็น้าอ้วนแล้วก็เลขกำลังวันของทวีโชคและก็ของอาจารย์นัทนะครับก็ชนหลายสำนักนะครับก็ลองนำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผม ครับผมสำหรับ2552นี้ก็ชนกับของแม่น้าหนึ่งนะครับผม ครับสำหรับ2992นะครับก็ชนกับใบชาเขียวและก็เลขของแม่ตะเคียนทองนะครับผมสำหรับ6556นะครับก็ชนกับเลขกำลังวันของทวีโชคและก็ของน้าอ้วนนะครับผมครับสำหรับ6996ก็ที่บอกไว้นะครับผมก็ชนอยู่หลายสำนักนะครับก็นำให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับผม ครับผมเราก็มาดูกันนะครับเลขที่ชนกันนะครับแนวทางที่นำเสนอมานะครับว่าเลขที่ชนกันมีอะไรบ้างนะครับผมครับเลขเด่นที่ชนกันนะครับก็มี5885นะครับ ของเลขแจ็คพอตนะครับผม ครับเลขเด็ดนะครับแจ็คพอตแตกนะครับชนกับของเลขเด็ดนะครับกระต่ายทองนะครับผม8558นะครับผมแล้วก็จะมีเลข2552นะครับผม ของแจ็คพอตแตกนะครับผม ชนกับ เลขเด็ดของเซียนเก่งนะครับ2552นะครับผม ครับเลขเด่นที่ชนกันของแนวทางและข้อมูลที่นำเสนอมานะครับผมก็นำให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับถ้าสนใจนะครับผมจะเก็บอภิพิจารณาในการตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งนะครับผมครับก็รีบเก็บไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะหมดแผงก่อนหรือเกลี้ยงแผงก่อนเพราะผลงานนะครับผม เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับเลขเด็ดกระต่ายทองนะครับก็เข้า2ตัวตรงนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็นำให้ทุกท่านพิจารณาดูถ้าชอบนะครับก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับผมครับก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมครับผมก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับเลขเด็ดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอย้ำเตือนนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับพี่น้องคอหวยรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับผมข้อมูลและแนวทางนะครับหวยรัฐบาล งวดนี้นะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีและก็เฮงๆทุกท่านนะครับผมและก็ทุกสู่ทุกคนเด้อครับผมสวัสดีครับ